สวัสดีครับทุกคน วันนี้ตอนเช้ายูอันองศาสามสิบเก้าตกใจหมดแล้วเมียด้วยขับรถอยากกินราชพฤกษ์โรงพยาบาลขอนแก่นไปแล้วโรงพยาบาลสวยแล้วก็ยูอันอารมณ์ไม่ดีไม่สบายดีโอ้สงสารลูกนะครับแข็งแรงแข็งแรงยูอันตอนนี้นั่งเล่นรอหมอโอ้ห้องสวยมากเหมือนกันเจ็บลูกเยอะๆยูอันอารมณ์ดีเล่นฉันดีใจมากแม่ด้วยยูอันเอ็กซเรย์ไปแล้วโรงพยาบาลราชพฤกษ์ขอนแก่นบริการดี
ตรวจโควิด ตรวจหาไข้หวัดชนิดอื่นไม่มีค่ะ ยูอันปอดอักเสบ คุณหมอเลยให้พ่นยา ได้กลับมาดูอาการที่บ้านค่ะ